อ่ะละ
เมื่อคืน
เมื่อคืน
วาเลนไทน์ที่ทุกคนรอคอย
ภาพมันแบบว่า
วาเลนไทน์มินิมอลมาก
มาซะดึกมาซะเช้าเลยลูก
เมื่อคืนก็กว่าจะเสร็จงานกว่าจะได้แบบกลับมาเตรียมนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยต่างคนก็ต่างเพิ่งเลิกงานแล้วก็กลับมาก็เลยทำเป็นแบบเป็นพวก cheese board cold cut เล็กๆนั่งกินอยู่แบบระเบียงง่ายๆอะไรเงี้ยครับไม่ได้ไปจองร้านไม่ได้ไปที่ไหนอะไรเงี้ย
ไม่ทำเองใช่ไหม
เอาสบายๆก็ทำด้วยกันครับทำด้วยกันก็เอาไม้จิ้มฟันมาเสียบกับพวกแบบ cold cut อะไรก็ทำเป็นพวกดอกไม้เป็นอะไรเงี้ยครับ
เป็นไอเดียใครคะ
ไอเดียของญาญ่าครับครับ
รู้สึกไงหลายคนมองว่ามันเป็นมินิมอลแต่ว่ารู้สึกว่าดูแบบอบอุ่นและดูแบบ
มันอบอุ่นมาก
อบอุ่นส่วนมากก็ เวลาที่จะเป็นบางทีทำอาหารกินกันที่บ้านก็จะแบบไปนั่งกินแบบอยู่ตรงระเบียงปูเบาะอะไรเงี้ยง่ายๆกันครับใช่
ๆแล้วมีของขวัญให้แลกให้กันไหมคะหรือว่ามี
ปีนี้เป็นยังไงบ้าง
ปีนี้ก็เป็นจริงๆแค่ได้มีโอกาสได้มีเวลาอยู่ด้วยกันก็ถือว่าเป็นของขวัญแล้วก็
ดอกไม้
มีช่อดอกไม้ให้อะไรเงี้ยครับ
มันเจอกันตอนกี่โมง5 ทุ่มเที่ยงคืน
สามทุ่มมั้งครับ
อ๋อ 3 ทุ่ม
โอ้ ขอบคุณ
ยังไม่พ้นวัน
สามทุ่มอ่ะคือ กินก็กินก็กินไม่เกือบจะกินไม่ลงแล้วอ่ะมันดึกมันดึกแล้วอะครับมันดึกแล้วอะไรเงี้ยเออกิน
ทำไม มัน
ญาญ่าเตรียมรอเหรอคะพี่แบร์หรือยังไง
ฮะไม่ครับก็กลับมาเวลาใกล้ๆกันพอดีเลยครับครับ
มันยากไหมด้วยความที่คบกันมานานแล้ววาเลนไทน์มันก็จะเวียนมาครบทุกปีมัน
เออ
โจทย์แต่ละปี
เราฉลอง
มันผมว่ามันก็จะเป็นโอกาสมากกว่าครับเมื่อก่อนมันเราว่างเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็มีเวลาที่จะแบบ
พีท
ล็อกคิวไปกินร้านนั้นร้านนี้อะไรเงี้ยแต่พอร้านหลายๆร้านที่เราไปกินมันก็เคยไปกินมาแล้วเนาะมันก็เริ่มแบบ เริ่มเข้าใจแล้วอ๋อร้านนี้ก็เป็นอย่างงี้ทีนี้พอมาถึงแบบปีนี้เราก็มีความตั้งใจว่าเออเราอยากจะทำอาหารแบบกินกันเยอะมากขึ้นอะไรเงี้ยใช่
แต่ว่าสดดูสดชื่นทั้งคู่เลยนะแบบ
ครับ
เออ
ครับดีครับดี
รีวิวรสชาติอาหารดิฉัน
เมื่อวานเหรอ
เออ
เมื่อวาน
หวาน
ใช้พี่ Delivery
อ่ะว่าท
ไม่ได้ทำไม่ได้เข้าครัว
ไม่
ำไม่ทันก็คือ
คือสถานที่จัดเอง
อาจัด
อ่า
ขอคัดอย่างเดียว
สถานที่จัดเองใช่แบบ decoration
ทำเอง
จัดเองแต่ว่าวัตถุดิบเนี่ย
ก็คือเท
ready to eat มาแล้วแกะจากกล่อง
เพราะว่าถ้าทำก็คงเที่ยงคืน
ถ้าทำก็คงไม่ได้ไม่หลับดีกว่าอะไรเงี้ย
ถือว่าเป็นการส่งท้ายสำหรับการเป็นแฟนกันไหมครับสำหรับว่า
ส่งท้ายเหรออ๋อ
วาเลนไทน์สุดท้ายไง แฟนกันปีสุดท้ายอะไรอย่างงี้
อ๋อ ก็จริงๆ ก็ไม่หรอกครับก็จริงๆก็ถือว่าแบบเป็นโอกาสที่ดีที่ได้แบบว่าได้มีโอกาสได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันอีกวันหนึ่งอะไรอย่างงี้
ยัง อ่ะอย่างคู่เราก็ถูกยกให้แบบติดโพเป็นคู่รักดาราต้นแบบที่แบบคนอยากจะนำมาเป็นแบบอย่างอะไรเงี้ยเมื่อวานญาญ่าตอบดีมาก
ครับ ครับ ดีครับดีครับใช่ครับ <coughs> ผมรู้ครับเวลาที่ผมพูดอะไรผมมักจะแบบ แบบใช้คำหรือว่าอะไรบางทีแบบผิดพลาดตลอดอะไรเงี้ยอาจริงๆเขาเป็นคนที่แบบเขาเป็นคนที่ซีเรียสกับคำพูดอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะเป็นคนที่เขาเป็นคนฉลาดพูดครับเขามีภาษาที่สวยแบบมีความคิดที่ดีอะไรเงี้ยหลายๆอย่างเราก็เรียนรู้จากเขานะเออเรื่องการพูดหรือวิธีการพูดอะไรเงี้ยอา
แล้วพอเราแบบรักต้นแบบแล้วความในมุมของพี่แบร์เองเป็นยังไงบ้าง
สำหรับ รู้สึกไง
ฮะ
คะ
หลายคนมองเราเป็นคู่รักต้นแบบ
อ๋อก็ จริงๆผมว่าทุกคู่ก็คงมีความลับในแบบฉบับของตัวเองนะครับผมสิ่งสำคัญคือการเข้าใจกันฟังกันแล้วก็เขาเรียกว่าหล่อเลี้ยงความรู้สึกดีๆแบบนี้ให้มันอยู่คงทนไปได้นานที่สุดอะไรเงี้ยผมว่า
ญาญ่าเผยเทคนิค
ทุกคนก็คงฮะเทคนิคเหรอฮะ
ญาญ่าเผยเทคนิคบอกว่ายัง ต้องจีบกันทุกวันแม้จะแบบคบกัน 7 ปี10
ใช่ๆๆคือ
ปีก็ต้องแบบ ใช้การจีบกันทุกวัน
<coughs> คือถ้าเรายังรู้สึกว่าแบบเรายังแบบโหยหากันยังอยากเรากินข้าวเรานึกถึงเขาเราไปไหนเรานึกถึงเขาตลอดเวลาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่แบบเรื่องที่แบบเราจะต้องแบบเขาเรียกว่าพอเรากินข้าวเสร็จก็แบบเออเนี่ยคิดถึงจังเลยกินข้าวร้านนี้แล้วว่าวันหลังเดี๋ยวไปกินข้าวที่นี่นะไปอย่างเงี้ยคือมันต้องแบบ มันต้องจีบกันใหม่ๆทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยอืม
ก็คือเวลาจะทำอะไรก็ต้องนึกถึงกันตลอดเวลาใช่ไหมครับ
ผมว่า คนรักกันมันก็จะมี moment อย่างงี้อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
มี
แล้วช่วงสมัยนี้ก็เนาะมีแบบ Social Network ที่แบบได้คุยกันตลอดอะไรเงี้ย LINE หากันตลอดอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราใกล้กันมากขึ้นเราได้พูดความรู้สึกโดยที่เราไม่ได้อาจจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่เดียวกันมากขึ้นอะไรเงี้ยอืม
ณเดชน์รู้สึกไงหลายคนมองเป็นคู่รักซุปตาร์แต่ใช้ชีวิตธรรมดามาก
คือบางครั้งเนี่ยถ้าเราทำงานเหนื่อยๆมากๆแล้วเรามีโอกาสได้เที่ยวเราก็ใช้ตังค์เต็มที่เหมือนกันนะ <laughs> เราก็เอาให้สุดเหมือนกันแต่ว่าช่วงนี้มันก็แบบว่า เราก็แบบต่างคนต่างทำงานแล้วก็มันเวลาที่มันจะได้แบบ plan ไปเที่ยวหรือไปทำอะไรหรือว่าจะได้ใช้ชีวิตแบบสะดวกสบายหรือไปนอนโรงแรมหรือไปเที่ยวอะไรเงี้ยมันค่อนข้างน้อยมากๆนะฮะก็อาจจะดูว่าแบบช่วงนี้อาจจะแบบplay
อืม
safe แบบminimal spending อะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ถึงเวลาถ้ามีเวลาที่จะแบบให้เขาผมก็ให้ได้เต็มที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพาไปเที่ยวเรื่องของค่าใช้จ่ายหรืออะไรเงี้ยเราก็แบบแต่ส่วนใหญ่เราแชร์กันหมดเราแชร์กันหมด